ละครสั้นเรื่องเมื่อเพื่อนสนิทของฉันไม่มาโรงเรียน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คาเฟ่คาเฟ่ คาเฟ่ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบแต่งตัวไปโรงเรียนก่อนดีกว่า อาบน้ำก่อน ลาลาลา เย็นสบายจังเลย เสร็จแล้วก็ ใส่เสื้อผ้าก่อนดีกว่านี่ไง ชุดนักเรียน เพิ่ง วันหยุดไปเองนะ ก็ไปโรงเรียนและ หยุด2 วันไปโรงเรียนแล้ว5 วัน โอ้ยจะบ้าตาย โอเค เอาตังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า เปิดเพลงที่ชอบ ตึ้ง เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนกันเลยว้ายแต่ละฉันลืมแวะซื้ออาหารกลางวัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปซื้ออยู่ที่โรงเรียนก็ได้นะ เดี๋ยวไปจอดรถก่อนดีกว่า รีบไปเรียนก่อนลาลาลา อุ๊ย ลืมไปเลย การบ้านฉันยังไม่ได้ทำเลย โอเค เดี๋ยวค่อยไปขอโซฟีลอกก็แล้วกัน ลาลาลาโซฟีจะให้เราลอกไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะให้ละมั้งเพราะว่าก็เป็นเพื่อนสนิท ฮัลโหล โซฟียังไม่ได้มาอีกเหรอเนี่ย วันนี้ฉันก็ว่าฉันมาสายแล้วนะ ปกติโซฟีก็จะมาเช้าเลย ตอนเช้าฉันก็ทักไปหาโซฟีไม่เห็นตอบเลย เสร็จแล้วก็ไม่ออนด้วย เดี๋ยวลองไปถามเพื่อนๆดูดีไหม เดี๋ยวทำการบ้านรอโซฟีก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ถึงคาบเรียนแล้ว15 นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ตึ๊บจึ๊บโอ้ยข้อสุดท้ายละ การบ้านคณิตศาสตร์เอ้ยเสร็จแล้ว เอ๊แต่ว่าก็ไม่เห็นโซฟีมาเลยแฮะ เหลืออีกไม่กี่นาทีก็เรียนแล้ว พวกเองเห็นโซฟีไหมฮัลโหลไม่เห็นเลยอะ เห็นโซฟีไหม ไม่อะ เห็นโซฟีปะ ไม่ เห็นโซฟีไหม ไม่อะ ไม่ ฉันไม่เห็นเลย ใช่ ฉันก็ไม่เห็น ใช่ ฉันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า ฉันยังไม่เห็นเลย ไม่อะฉันไม่เห็น ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ฮะ นี่โซฟีหายตัวไปไหนล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าโซฟีย้ายโรงเรียนน่ะโอ้ยง่วงนอน ขอฟิลขอฟิลโซฟีไปอยู่ไหนล่ะเนี่ย แชทก็ไม่อ่าน ไม่เห็น on เลยตั้งแต่เมื่อวานก่อน นี่พวกเรา เดี๋ยวรีบไปเรียนพละก่อนดีกว่า ใช่แล้วล่ะ ฉันรอวิชานี้มาทั้งวันเลย เอ๊ะ เห็นโซฟีไหม ไม่นะ วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดเลยที่เพื่อนฉันไม่มา เพื่อนสนิทของฉันมีเพียงแค่คนเดียวก็คือโซฟี Oh my god โซฟีอยู่ที่ไหน ฮัลโหล โซฟี อยู่หรือเปล่า นี่อย่ามาแซงคิวฉันสิ โอเค ฉันขอโทษนะ โซฟี โซฟี โซฟีอยู่หรือไม่ ฮัลโหล โซฟี โอเค ถึงแม้ว่าฉันจะสวัสดีเป็นภาษาโน้นภาษานี้ เดี๋ยวลองภาษาสเปนดีกว่า Hola ไม่เห็นมาเลย ฉันต้องสวัสดีเป็นภาษาอะไรล่ะเนี่ย หรือว่าโซฟีอยู่ในพุ่มไม้กินคน ไม่เห็นเลย โซฟีอยู่หรือไม่ หรือว่าแกย้ายโรงเรียนหนีฉันไป ไม่นะ นี่หุบปากไป ฉันเดินเรียน ดีๆ อย่ามาโวยวายสิ เฮ้อก็ฉันหาโซฟีไม่เจอ ดูสิ เพื่อนสนิทของฉันเพียงคนเดียวไม่มาโรงเรียน นี่ไม่เป็นไรหรอกก็มีพวกเชอรี่อยู่เนี่ย แต่ฉันไม่ค่อยสนิทกับเขาสิ แล้วมื้อเที่ยงฉันจะนั่งกับใคร วันต่อมา โหย ไม่อยากมาโรงเรียนเลย โซฟีไม่มาเมื่อวาน แชทก็ยังไม่อ่านของฉัน หือ โซฟี แกมาโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ Oh my god ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะ ใช่แล้ว ไม่ได้เจอกันมานานตั้งแต่เมื่อวานทำไมแกไม่อ่านแชทฉันล่ะทำไมไม่มาโรงเรียน พอดีเมื่อวานฉันกินมะม่วงแล้วขี้แตก เสร็จแล้วมือถือฉันน่ะมันก็ตกน้ำเสร็จแล้วมันก็เลยเสียไปน่ะ เอาเหรอ เรานึกว่าแกย้ายโรงเรียนหนีฉันซะอีก ไม่หรอกแค่ฉันกินมะม่วงที่แม่ฉันทำให้เสร็จแล้วฉันแค่ขี้แตกเฉยๆน่ะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย